ไม่ต้องถามนะว่าทำไมเราถึงแบบมันถึงไม่ล้ม
กูยิงแล้วนะ
ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ สวยเอาไปสอง
เฮ้ย
โชว์ไปไอ้ปืนไอ้ศักยภาพปืน
เอ้ย
เอ้ย
มีเอ้ยโอ้ยเหี้ยได้ฟรีนะเมื่อกี้ที่ยิงตายเลยนะ โอ้โหเตะด้วย
โดนดิมึงโดนดิเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยไอ้มูนเอาให้
เฮ้ยช่วย หน่อยได้ไหม
ไอ้มูช่วยอะไรอ่ะไอ้มูนลื้อจัดอ่ะไอ้มูนลื้อจัดอ่ะ
พี่กูลื้อจัดเลยอะแทงไงพี่ล็อกปืนอะ
ยิงยิงดิ
ไอ้มูนลื้อจัดอ่ะเรียบร้อยโดนแทงฟรีเรียบร้อยถีบไปหนึ่งทีด้วยนี่อ่ะ
นานละ
นี่พี่กูลื้อมากลื้อมากเก็บห้าตะมั่งนี่
โดนไอ้มูน ไอ้มูนลื้อดีปั๊มยาดีเจเจปั๊มยาดี ต้องให้สอนตลอดเลย
อุ้ย
ตายแล้ว
ไม้ตาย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 ชิวเลย
โอ๊ยกูตายเหี้ยเอ้ย
โอ้ไอ้มันตาย
เออไอ้เหี้ยกูโดนมูข้างหาย
ตาย
ไอ้ยปืนระวัง
ตาย
กูโดน
มีมือไหมยังนี่
กูจะเอายาเก็บตู้
อ๋อเรเบลเหรอ
เออ
โอเคงั้นเราให้ไปช่วยไหมหรือว่าไง
ช่วยอะไรเดี๋ยวกูก็เก็บแป๊บเดียวเอ้าแล้วตู้อยู่ไหนนี่
งั้นรอร้านพิซซ่าแล้วกัน
แค่เธอเดินจากไปกับเขาเลย ก็ได้ บอกกับฉันคำเดียวว่าเธอจะไป ไม่ต้องสาธยายว่ารู้สึกผิดแค่ไหน ก็ได้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะที่เธอกำลังบอกฉัน ที่แสดงอาการเหล่านั้น
ใจเย็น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 สวย
สวยสวยโนโพลิฟ้า
หมดหมด
เหี้ยเอ้ยกูไม่ไปอีก
ตายหนึ่ง
เฮ้ยโทษโทษโทษหมด
สวย
ตายสอง
ไปเลยไปเลย ชวิตยัดมายัดมา ไปไหนอะยัดมาดิ เอาทีมเอาฟันอีกไอ้สัส
ตายสาม
ไป
สวย
ยัดมาชวิตยัดมาเอ้ยกูชวิต
ตายสอง
เอาหัวเหลืองชวิตยัดมาสวย
เดี๋ยวยัดแล้วสวย
ด่าได้คุย
แต่ก็
ด่าไปแล้วรอบนึง
มันยังเล่นมุกกับกูอยู่เลยอันเนี้ยไอ้เหี้ยมันยังเล่นกับกูอยู่เลย
มีความรู้สึกไหม
สวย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 
ตายสอง
นี่อะ
โอ้ยเหี้ย
โอเค
เฮ้ยขำเปล่าโอเค
ไอ้เหี้ย
ล้มหนึ่ง
ฮะ
ตายตายตายไหม
เมื่อคืนนี้แม่งแบบ
ปืนตายปืนตาย
เฮ้ยไม่
ตาย
ไม่ตายดีเลย